ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ขุนน้ำคำดิบครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ โอ้ ผู้สาวลาวพี่น้อง โอ้ กำลังถ่ายรูปกันครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ นี่ฝั่งนี้ก็สาวลาวเมืองท่าแขกก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย
ลองไปหาว่า
เป็นตาแพงเป็นตาฮักให้ขนาดพี่น้องเอ้ย ออนซอนเด้นี่ ถ่ายรูปไปกัน โอ้ ยิ้มหวานในพร้อมเนี่ย ตาฮักตาฮัก ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองท่าแขกครับ ชื่อขุนน้ำคำดิบครับท่านผู้ชมครับ เลยจากถ้ำนางแอ่นมาก็น่าจะประมาณ 4-5 โลได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองท่าแขกครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับ นี่ปิ้งไก่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ ปิ้งปลาก็มีด้วยนี่ ใครอยากทานก็มาสั่งได้เลยครับ ที่ขุนน้ำคำดิบครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ มีตูบมีแพ ให้เราได้นั่งกินบรรยากาศครับ หรือใครชอบเล่นน้ำก็มาได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนลาวมากินข้าวเล่นน้ำกันครับ นี่ก็จะมีเด็กๆ มีวัยรุ่นมาเล่นน้ำผ่อนคลายครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ขุนน้ำคำดิบครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ ที่อยู่ตัวเมืองท่าแขกครับ ห่างจากตัวเมืองท่าแขกก็ไม่ไกลครับ ประมาณ 10 กว่ากิโลครับท่านผู้ชมครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ